มาฮัลโหล
น้ำทิพย์มาฮัลโหลสวัสดีกัน <laughs> ทำอะไร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีสวย
สวัสดีสวยๆด้วยใช่ไหมสวยๆค่ะ
ๆถอนสายบัวดิ
สวยๆฮะ
สวัสดีแบบไทยลองดิ
ตายแล้วแบบไทย สวัสดีค่ะ
แต่ไม่เห็นขานะต้องย่ออย่างนี้
เนี่ยเหรอต้องมองกล้องด้วยนะ
ว่าถูกเดี๋ยวก็แป๊บนึงนี้
เฮ้ย
สวยวะ
สวยสวยสวย
เก็บภาพบรรยากาศช่วงก่อนเข้าบ้านมาฝากนะคะ ใกล้ถึงแล้วค่ะ ชมบรรยากาศกันเพลินๆไป ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Pen เยอรมันนะคะ ก็จะมา ทานข้าวบ้านน้ำทิพย์นะคะ ก่อนที่จะไปเมืองไทย นี่ก็ถึงแล้วนะคะ วันนี้แม่น้ำทิพย์ก็เชิญมาทานข้าวนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเราทำอะไรกินกันนะคะ ชื่อกดออดเรียกน้อย ฮัลโหลสวัสดีกัน <laughs> ทำอะไร
ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพราะว่า
ต่อคลิปต่อไปก็คือมาช่วยเด็ดผัก อันนี้ใช่ไหม
จ้า
เป็นได้แค่คนเด็ดผักอันอันนี้ไม่เอา
เออถ้า
เขาเรียกผักอะไรเนี่ย ผักเมืองดอยเนี่ย
เขาเรียกเออคล้ายๆกิมจูไฉ่
อ่าเนี่ยเด็ดเขาให้เด็ดอันนี้แล้วก็
ผักอันนี้มีวิตามินมาก
เอาความคิดนี้มาจากไหนดูดิ โอ้
เคยทำแล้วค่ะจ้ะ
เหรออุ้ยตายแล้วไม้หักตัวเอง
แล้วแล้วมันออกรากด้วยนะพี่เคยทำแล้วจ้ะ
เหรอ ดูดูวิธีทำของแม่น้ำทิพย์ก่อนนะเดี๋ยวจะได้ผลไม่เปล่าไม่รู้นะ
มีอะไรบ้างอ่ะเนี่ย
ได้แล้ว ได้แล้วนี่ไง
แกงเห็ดค่ะ
สีสัน ดูดิเนี่ย
แกงเห็ดใส่หน่อไม้ใบชะอม
น้องฟ้าพิมพ์นี่อายเลยนะเนี่ยแม่น้ำทิพย์ทำกับข้าวโอ้น้องฟ้าพิมพ์เขาไอ้นี่
พี่
ฮะ
เดี๋ยว แสงอะไรเหรอหรืออ๋อหรือว่าพี่จี้เกิดใกล้เกินไปเดี๋ยว
หรือว่าพี่เปิด
เออนี่มันต้องอย่างนี้ค่ะอ่ะพี่
ก็ได้ไป
แกงเห็ดนะคะใส่ใบชะอม แล้วก็หน่อไม้นะคะนี่ หน่อไม้
เราชวนน้องฟ้าพิมพ์มากินไหมน้องฟ้าพิมพ์ต้องมาดูคลิปนี้แน่เลย
ใบชะอม น้องพิมพ์มาทานแกงเห็ดกับพี่น้ำทิพย์นะคะนี่ค่ะแกงเห็ดง่ายๆในต่างแดนนะ ใส่หน่อไม้ด้วยนี่หน่อไม้ดุนๆเลยนะคะ
โอเคโอ้เด โอเคไหม เตรียมนะ
เดี๋ยวให้ให้ให้พี่เพนผัดผักนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการผัดผักของพี่เพนกันเลยค่ะสู้ๆค่ะพี่เพน
เชียร์ยังกับไปไอ้เชียร์ลีดเดอร์นะจะไปเชียร์กีฬาแล้วสู้ๆ
ใส่น้ำมันลงไปนะคะ
อ่ะ อาใส่เลยค่ะ
นิดนึงเนาะ
เขาให้มาคนนะคะอันนี้นะแม่น้ำทิพย์ก็จะสอน
เสร็จแล้วก็อ่านี่ค่ะพี่เพนผัก
ใส่เลยเหรอตัวเอง
จ้ะ
มันจะก็มันทำไมไม่ต้องรอให้มันร้อนก่อนใช่ไหม
มันร้อนแล้ว
เหรอ
จ้ะ
ใส่ทีเดียวหมดเลยนะ ทำไมร้อนเร็วจังอะ ฮะ ตายแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทำไมมันร้อนเร็วเอาคนเลยเหรอตัวเอง
จ้า
พี่ว่าโอ๊ะเตาบ้านนี้ทำไมร้อนเร็วพี่ก็
เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลานะคะไปนิดนึงนะเพิ่มรสชาติค่ะ
อีกคนหนึ่งผัดอีกคนหนึ่งใส่น่าจะได้แล้วเนี่ยตัวเอง เนาะ
จ้า
ถ้ายกนี่ก็ต้องต้องต้องให้ลิกติกใช่ไหม
จ้าแล้วก็ยกใส่ถาดเลยนะคะ
อ๋อทำให้น้ำมันสะเด็ด
ใช่แล้วเราก็จะเอาผักเนี้ยไปจิ้มน้ำพริก
อ๋อมีเคล็ดลับตลอด เด็ดมาสดๆเลยนะเนี่ยมะเขือ
พริกพริก
อุ้ยดูดิ มีทุกอย่างเนี่ยโอ้ยสวนหย่อมบ้านเขา
ห หนาว หนาวแล้วไงแบบหนูสงสารหนูเลยเก็บเข้าบ้านพี่วันนี้ก็มีนี่
อืม อุ้ยกล้วยที่ไปซื้อมาจากวัดเนี่ยเหรอ
ใบกล้วย ใช่ใช่หนูก็สงสารเขาหนูเก็บ้เข้าบ้านหมดเลย
โอ ตายแล้วมีสวนหย่อมอยู่ในบ้าน
สงสารมันที่ตัดออก
เอาเอาโซ่เธอ เธอถ่ายเหรอ
อ๋อหนูปิดไปแล้วค่ะหนูถ่ายแค่แป๊บเดียวพี่
ทำไมมันแป๊บมันมันมาถ่ายแป๊บเดียว
แค่ตอนเอาล้างไงคะ แค่แค่เป็นพิธี
อืม เดี๋ยวพี่ก็จะเริ่ม อ่ะ
ค่ะ
เริ่มมีสละ อ่า
หนูก็เลย
เอามาอุ่น
เอามาให้พี่เพนกิน พี่เพนชอบ เอาไปกินกับน้ำพริก
อืม ทอดไปแล้วนะคะเราก็ทอดเก็บไว้แล้วพอเรากินเราก็จะมา
เอามาทอดเพิ่มอีกเนี้ยมันจะได้กรอบๆจ้ะทอดเก็บไว้แช่ตู้เย็นไว้อย่างเงี้ยพอเวลาเราจะกินก็เอามาทอดอีก
มันกรอบ อืม
ก็เป็นการถนอมอาหารอย่างหนึ่งหรือเราจะไปแช่ในห้อง
ใช่
ก็คือไม่ให้ไม่ต้องให้เขาเห็นอาหาร
ไม่ต้องให้เห็นอาหารเหรอ
จ้าเห็นหน้าเราแล้วก็ขอบคุณค่ะสำหรับ หนึ่งพัน subscribe และก็สี่พันชั่วโมงอะไรเงี้ย
แล้วตัวเองจะไลฟ์ไลฟ์ด้วยใช่ไหม ตัวเองอยากไลฟ์ด้วยไหม ลองใช่ไหม มาแล้วค่ะผักผัก